กันน้องเป็นห้วยปี้จะตวยเป็นฝาย กันน้องเป็นควายปี้จะเป็นนกเอี้ยง จะจับอยู่หลังกอยดูผ่อเลี้ยง หื้อกุ้มเจ้นเสียงจีวัง บ่หื้ออี่น้องเขาได้หลงใหล ไปในใจ๋บ่หื้อเป็นสองฝ่าย กำแล้วแต่คนงามอี่หล้าจ้าใจ๋ กันน้องเป็นน้ำปี้จะฮับเป็นป๋า กันน้องเป็นนาปี้จะเป็นเก๊าเข้า อยู่มาตึงวันค่ำเจ๊าหมายจักอยู่เฝ้าเป็นแฟน ยามคืนเดิกมาจะหื้ออี่หล้าหนุนแขน บ่หื้อกิ๋นแหนงจะสะแกงหอมแก้ม พระจันทร์เดือนแฮมอี่หล้าน้องจันทร์ ปี้เมาฮักน้องจ๋นเป๋นลมบ้าหมู ยังบ่เอ็นดูตั๋วปี้สักหน่อย หันว่าคำใจ๋ปี้น้อยเป๋นคนต่ำต้อยกั๋นดาร จ้างมันเต๊อะน้องใผบ่ใจ้แลหัน มีก๋านหยังในจองในบ้าน แล้วแต่คนงามอี่หล้าจะใจ๋ ปี้เมาฮักน้องจ๋นกุ้มเจ้นต๋าย บ่หื้อสูญหายเปล่าจ้อย หันใส่คนดีกู้ฮอย แม่จีดอกสร้อยยังมาสวยมางาม ใค่ได้อี่น้องไปเป๋นกู้กั๋นละสมปรารถนา ว่าอั้นต๋ายไหนจ้างมันในวันนี้แล้วแลหนอ ขอเลยลงซอยั้งก่อนหนอปี้น้อง